ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะมือนี่เนาะค่ะ แอดก็ได้มีแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง เด็ดเด็ดดีๆเนาะค่ะของปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะได้ส่งมาด่วนๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะได้ส่งมาให้แอดด่วนๆเนาะค่ะ ค่ะทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องนะคะพี่น้องมือนี้เนาะค่ะปูห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะก็ได้ให้ทางบนทางล่างเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะได้ให้ทางบนทางล่างแนวทางเนาะค่ะของวันที่หนึ่งธันวาคมหกห้าเนาะค่ะก็ได้มาแล้วเด้อค่ะพี่น้องได้ทาง บนทางล่างเนาะค่ะพี่น้องสายวิ่งสายจวดกายาพาดเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทาง ของปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะได้ส่งมาให้แล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เราก็มีลักลอยพร้อมเด้อค่ะพี่น้องค่ะคอยติดตามรับชมนะคะเดี๋ยวแอดเขียนเสร็จแอดก็จะ สรุปให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะค่ะว่าปู่ให้ตัวใดมาเนาะค่ะสำหรับบนล่างเนาะค่ะแนวทางวันที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะแนวทางวันที่หนึ่งธันวาคมเนาะค่ะ บนหลักร้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วิ่งเนาะค่ะ ค่ะบนวิ่งเนาะค่ะ วิ่งบน ให้มาเน้นๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะให้มาแบบเน้นๆเลยล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะก็ ขอขอบคุณปู่หลายๆเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะได้ส่งแนวทางแบบด่วนๆมาให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะได้เอาไปพิจารณาเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งวันที่หนึ่งธันวาคมนี่เนาะค่ะค่ะวันที่สิบหกที่ผ่านมานั่นเนาะค่ะสิบหกพฤศจิกายนเนาะค่ะ ของปู่กับเขาเนาะค่ะพี่น้องค่ะเขาเต็มๆเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะอย่าพลาดชมเด็ดขาดเนาะค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะของปู่ห้าเจ็ดแปดเด้อค่ะ ค่ะแอดก็ได้เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี แล้วเนาะค่ะ ค่ะบนเป็นบนล่างเป็นล่างเลยเด้อค่ะ สำหรับแนวทางเนาะค่ะ ค่ะ วิ่งล่างกับตัวเดียวเน้นๆค่ะ ตัวเดียวเน้นๆเลยเด้อค่ะ แนวทางของปู่เนาะค่ะ ล่างเป็นล่างบนเป็นบนเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดเขียนเสร็จแอดก็จะให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะค่ะว่าแนวทางของปู่ห้าเจ็ดแปดที่ส่งมาให้ด่วนๆนี่สิเป็นตัวใดเนาะค่ะทางบนทางล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ค่อยเข้าไปรับชมรับฟังกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปู่ก็ได้ส่งมาให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะแนวทางของปู่วันที่สิบหกนี่เนาะค่ะปู่เน้นให้บนนะคะให้วิ่งบนเก้าตัวเดียวแล้วก็จับคู่ให้อีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะอย่าพลาดเนาะค่ะพี่น้องก็รอติดตามรับชมโค้งสุดท้ายอีกเนาะค่ะพี่น้องจะมีเด็ดๆมาฝากตอนพี่น้องในโค้งสุดท้ายอีกเนาะค่ะพี่น้องทางขันน้ำมนต์เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็แล้วก็รอปู่ฟันธงโค้งสุดท้ายให้อีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ปู่สิให้ตัวใดนั่นเนาะค่ะพี่น้องสำหรับ มือนี้เนาะค่ะพี่น้องปู่จะให้ตัวใดนั่นก็เข้ามาหลุดรับชมรับฟังกันเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะนี่เนาะค่ะพี่น้องเห็นกันบ่เนาะค่ะสำหรับแนวทางของปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ได้แอดขยายแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะปู่ก็ได้ส่งมาให้ด่วนๆเนาะค่ะแอดก็ได้เอามาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี แบบด่วนๆเหมือนกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จะเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยวแอดจะอ่านสรุปให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันเด้อค่ะ หนึ่งธันวาคมเนาะค่ะหกห้าเนาะค่ะปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะบนหลักร้อยเก่าเด้อค่ะพี่น้องปู่ให้ลักบนมานี่เก่าเนาะค่ะพี่น้องลักหลัก บนหลักร้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อ่านผิดก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะบนหลักร้อยเก้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะบน หลักร้อยนี่มาเก้าเนาะค่ะ วิ่งบนเนาะค่ะห้ากับแปดเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะวิ่งบนห้ากับแปดเนาะค่ะจับคู่คือห้าแปดแปดห้าสี่แปดแปดสี่เนาะค่ะพี่น้องก็แค่ สองชุดเนาะค่ะก็กลับไปกลับมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะสองชุดเท่านั้นเนาะค่ะเน้นบนสองชุดเท่านั้นเนาะค่ะอ่ะเลขวิ่งปูนี่ก็อาจสิมานำกันก็ได้เนาะค่ะสายวิ่งอย่าพลาดเด็ดขาดเนาะค่ะห้ากับแปดเนาะค่ะปูก็จับคู่ให้อยู่เนาะค่ะห้าแปดเนาะค่ะ แล้วก็สี่แปดเนาะค่ะพี่น้องอันนี้จะเป็นตัวกลับเนาะค่ะ ค่ะจะเป็นตัวกลับเนาะค่ะพี่น้องก็ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะของปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะแนวทางวันที่หนึ่งเนาะค่ะ ล่างวิ่งเก้าเนาะค่ะวิ่งตัวเดียวอีกทั้งหากเนาะค่ะพี่น้องค่ะเด่นเก่าอีกเนาะค่ะวิ่งตัวเดียวเนาะค่ะพี่น้องค่ะจับคู่คือปูจับให้สี่ชุดเนาะค่ะล่างเนาะค่ะแล้วก็รอรอโค้งสุดท้ายของปูอีกเนาะค่ะว่าจะฟัน ล่างตัวใดเนาะค่ะ จับคู่เนาะค่ะล่างคือเก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปดเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะเป็นล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นล่างเนาะค่ะ ค่ะบนล่างเนาะค่ะเน้นๆเลยเนาะค่ะของปูเนาะค่ะ ปู่ก็ได้ให้มาแล้วนะคะแนวทางเนาะค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยมักชอบตัวไหนก็พิจารณาเบิ่งไปหาจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะ บนหลักร้อยนี่เก้าเนาะค่ะพี่น้องก็ลอง จับมีตัวเด็ดตัวดีเนาะค่ะพี่น้องก็สามารถมาจับใส่กับ ที่ปู่ให้ว่าหลักร้อยบนเนาะค่ะเก้าเนาะค่ะพี่น้องแต่บนนี่ ปู่ให้วิ่งเนาะค่ะห้ากับแปดจับคู่ให้ก็คือห้าแปด กับสี่แปดเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็แปดห้าแล้วก็แปดสี่เนาะค่ะพี่น้องก็ลอง จับพิจารณาเบิ้งเนาะค่ะพี่น้องมักกะจัดคัดกับผ่านวิเคราะห์พิจารณาเบิ้งเอาเนาะค่ะว่า ถูกใจบ่ที่ปู่จับคู่ให้นี่เนาะค่ะหรือพี่น้อง เอฟ ซี มีตัวเด็ดตัวดีอยู่ในใจอยู่แล้วก็สามารถมาจับคู่หรือจับวินได้เนาะค่ะ หรือมาจับคู่จับวินได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะแนวทางของปู่ห้าเจ็ดแปดนี่พลาดบ่ได้เนาะค่ะเผลอบ่ได้เนาะค่ะเผลอปุ๊บออกทันทีเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ปู่ก็ได้ส่งมาให้ด่วนๆเนาะค่ะพี่น้องแอดก็เอามาลงคลิปให้พี่น้องแบบด่วนๆเพื่อพี่จะให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้วิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะชอบกะหาจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะหาจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะผู้ละใบสองใบเนาะค่ะเพื่อมีโชคมีชัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปู่ให้มาเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แอดก็เอามานำเสนอฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเพื่อมีโชคมีชัยเนาะค่ะในวันที่หนึ่งธันวาคม หกห้านี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่ห้าเจ็ดแปดก็ได้ แบ่งปันแนวทางมาให้แล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ สำหรับแนวทางของปู่ ค่ะ ค่ะแอดบ่ได้ไปเนาะค่ะพี่น้องปู่ก็ส่งทางไลน์มาให้เนาะค่ะเพื่อที่อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี มีโชคมีชัยนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่ก็ได้ส่งไลน์มาให้แบบด่วนๆเลยล่ะค่ะ ส่งไลน์มา ด่วนๆเลยค่ะพี่น้องแอดก็ ปู่ส่งมาปุ๊บแอดก็เอามาอัดคลิปเนาะค่ะให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะว่าแนวทางของปู่ห้าเจ็ดแปดมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่ได้ส่งมาให้เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะหรือพูดผิดพูดจังใดขอขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้องก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะแอดก็เอามานำเสนอเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะหรือเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เนาะค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาด ข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะแอดก็สิหาคลิปเด็ดๆดีๆตัวเด็ดตัวดีมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะรักษาสุขภาพเนาะค่ะช่วงนี้กับปลายฝนต้นหนาวเนาะค่ะอาปะอากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรักษาสุขภาพร่างกายดีๆเด้อค่ะ ค่ะก็ขอให้ รวยๆเฮงๆปังๆเนาะค่ะอย่าเจ็บอย่าจนเนาะค่ะขอให้รวยๆปังๆกันทุกคนเด้อค่ะบ่ว่าหวยลาวบ่ว่าหวยไทยเนาะค่ะที่แอดเอามานำเสนอพี่น้องนี่เนาะค่ะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ